อย่าทำสี่สิ่งนี้ถ้าไม่อยากเสียใจทีหลัง เพราะเวลาค่ะไม่สามารถที่จะย้อนคืนกลับมาได้คำพูดและการกระทำต่างๆ ที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปแก้ไขได้เช่นกัน ฉะนั้นค่ะการคิดก่อนพูดและการคิดก่อนที่จะทำอะไรเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะมันจะไม่ทำให้เราต้องมานั่งเสียใจทีหลังค่ะ หนึ่ง ตัดสินใจจากความคิดของคนอื่น เมื่อเราตัดสินใจโดยการใช้ความคิดของคนอื่นเป็นหลักเนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องไม่ใช่ความต้องการของเราจริงๆ ตัวอย่างนะคะ เช่นเราเลือกเรียนในสิ่งที่ครอบครัวอยากให้เรียน แต่ตัวเองเนี่ยไม่ได้รู้สึกชอบมันจริงๆ เราก็จะต้องอดทนเรียนกับสิ่งที่เราไม่ได้ชอบเป็นปีๆ และแน่นอนค่ะว่าสิ่งที่เราไม่ได้เต็มใจเนี่ยเราก็จะทำมันได้ไม่เต็มที่ หรือการที่เราเลือกทำงานตามคนอื่น ซึ่งแน่นอนว่า passion ในการทำงานหรือไฟในการทำงานเนี่ยมันก็จะไม่ได้ลุกโชน เหมือนกับงานที่เรารักหรืองานที่เราอยากจะทำมันจริงๆ เพราะการทำสิ่งเหล่านี้ค่ะมันใช้เวลาเหมือนกัน แต่ต่างกันตรงที่ความสุขเมื่อเราได้ทำสิ่งเหล่านี้ ฉะนั้นค่ะถ้าไม่อยากเสียใจทีหลังเนี่ยให้เตือนตัวเองอยู่เสมอว่าสิ่งที่คนอื่นพูดความคิดของคนอื่น เป็นเพียงแค่ความคิดเห็นส่วนตัวของเขาเท่านั้น และเราไม่จำเป็นจะต้องทำตามเสียทุกอย่าง สอง กังวลมากเกินไปจนลืมใช้ชีวิต ความไม่แน่นอนของชีวิตอะค่ะ เป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถหยั่งรู้ได้ มันเลยทำให้เราคิดกังวลไปต่างๆ นานา ถึงอนาคตและสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่เชื่อไหมคะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะคิดในแง่ลบไว้ก่อน เพราะเราจะคิดว่าเราจะต้องรับมือกับมันยังไงหากมันเกิดขึ้นจริงๆ แต่รู้ไหมคะว่าเวลาที่เราคิดมากเกินไป จากความกังวลก็จะกลายเป็นความกลัว และความกลัวนี่เองค่ะทำให้เราไม่กล้าที่จะทำอะไร ไม่กล้าออกไปตามความฝัน เพราะกลัวล้มเหลว ไม่กล้าทำธุรกิจเพราะกลัวขาดทุน ไม่กล้าที่จะเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ เพราะกลัวว่าจะเสียใจในอนาคต การที่เราคิดล่วงหน้าไปถึงเหตุการณ์ร้ายๆที่ยังไม่เกิดขึ้น มันไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นค่ะ และอนาคตก็ยังคงเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้เหมือนเดิม ดีไม่ดีนะคะ สิ่งที่เรากังวลเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้น และสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรากำลังกังวลอยู่ก็ได้ ฉะนั้นค่ะอยู่กับปัจจุบันให้มีความสุขดีกว่า สาม ไม่กล้าชัดเจน แม้ว่าเราจะต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ และไม่แสดงออกทุกอย่างที่ตัวเองรู้สึก แต่เราก็จะต้องมีความชัดเจนในชีวิตค่ะ มีความชัดเจนกับตัวเอง รู้ว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนแบบไหน ชอบไม่ชอบอะไร ต้องกล้าที่จะชัดเจนและปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ชอบ กล้าปฏิเสธสิ่งที่ไม่ดีที่คนอื่นยัดเยียดให้ และอย่ายอมให้ใครมาทำไม่ดีกับเรายังไงก็ได้ แม้คนคนนั้นจะเป็นคนที่เรารักมากแค่ไหนก็ตาม หากเรารู้จักให้เกียรติตัวเองค่ะ เราจะกล้ารับมือกับคนที่ไม่ให้เกียรติเรา สี่ ค่ะ ปล่อยให้ความทุกข์ครอบงำ ชีวิตคนเราค่ะ ย่อมมีทั้งทุกข์และสุขปะปนกันไป แต่คนส่วนใหญ่ค่ะ เมื่อเจอความทุกข์เนี่ยก็จะดำดิ่งลงไปกับมัน อยู่กับห้วงความรู้สึกความคิดลบๆ และก็ใช้เวลากับมันนานจนเกินไป หากเราไม่รู้จักปล่อยวางอะค่ะ เราก็จะเสียเวลาแห่งความสุขไปเรื่อยๆเรื่อยๆ และนอกจากเสียเวลาแล้วนะคะ เรายังเสียสุขภาพจิตอีกด้วย ฉะนั้นค่ะ ถ้าอยากมีความสุขอย่าทำสี่สิ่งนี้เด็ดขาด เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ